สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee และวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม The Hardcore Game ปะไปเลย ไม่ยากเลยเกมนี้มาถึงกูก็ตายแล้วไอ้สัส ไอ้ตายอีกแล้ว <laughs> สามรอบเฮ้ยไม่ตายคราวนี้กูไม่ตายกูจะไม่ยอมตายฮะ มันต้องมีอะไรแน่ตรงนี้ อันจะไม่ไปอันแรกไปอันที่สอง <laughs> กูไม่ไปอันแรกกูไปแล้วอันที่สามไม่ได้อันที่สามไม่ได้ อันที่สี่ <laughs> อันที่สี่ได้อันที่ห้ากระโดดได้ไหม โอเคผ่านไงครับ <laughs> อย่า เฮ้ย ไม่ได้เป็นไปไม่ได้อะฮะ อ๋อ อ้า อ้า ไอ้ต้องใจเย็นแล้วก็ แปลงบนไม่ได้กูแปลงล่างก็ได้ โอ้ย เหี้ย โอเคสี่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 นะช่องนี้สี่แล้วก็ ต้องใจเย็น โอ้โห โอ้ โอ้โห กูบาน โอ้อู้ อย่า อ้า สัตว์หลอกกู แล้วกูจะไปยังไงอ่ะ ต้องเริ่มใหม่ ต้องใจเย็นตรงนี้ใจเย็น โอ้ เชี่ย ฮ่าฮ่าโอเคนะพร้อมนะ โอ้โห ว้าว มันจะเลื่อนกูไปใช่ไหมนั่นไงโดดลงไป อู้อู้หูหูหูอย่ามีอะไรนะมึง อย่ามีกูรู้อยู่ ไม่มี ฮะ เฮ้ยมา ผ่านแล้วนะผ่านด่านนั้นผ่านแล้วนะ วู้โอเคข้ามไปงั้นใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ต้องกระโดดก่อนแล้วกูก็ค่อย เคลื่อนที่ได้ไหมก็ต้องกระโดดก่อน กูค่อยเคลื่อนที่ กระโดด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 ก่อนแล้วกูก็โอ้โอ้โอ้ โอ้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  มีเฮียนะครับ อย่าตกอย่า ฮ่า กูสาบานตรงนั้นมาตั้งไหนเย้ย ตั้งใจสุดแล้วนะเนี่ย เอาเฮียมีอย่างนี้ด้วย ไปดิโอ้โหกระโดดแค่แล้วมันจะกระโดดเลย โอ้โหกูกระกาวเดียวเองอ่ะจะผ่านด่านนี่ไหมแค่จะผ่านไหมจะผ่านไหม คลายเครียดเฮียเฮีย เฮ้ยเฮียกู เชี่ย ไหนข้างล่างน้องล่างดูสิ โอ้โห ยากนะเนี่ยเสร็จเอ้ย กูสอนได้ยาก ฮะ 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 อ้าย มันขวามพี่ ตรงกลางนั่นแหละที่กูพูด ไม่มีอะไร บุชชชิมปะ อัปปะปะอัปปะอัปปะปะ อัปปะปะ อือฮึ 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 โอ้ ไม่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  กูแค่นิดเดียวกูมาแล้วไอ้ โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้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 ด่านออกไป โอ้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 ไอ โอเคโอเค ต้องรีบไปต้องรีบไปรีบไปเอ้ยพ่อมึงต้อง สุดคุยทอก เอ้าตอนนี้ก็ไม่มาอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ เย็ด ไม่มีใครอยู่บ้าน เริ่มใหม่ก็ได้วะไม่เป็นไร ทำไมมันทางเรียบเงี้ยต้องมีเหี้ยอะไรเนี่ย รีบไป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 โอ้ ว้าวว้าวไม่อะไรไม่มีอะไรโอเคป่ะ ยิงกลับได้กระสุนกระสุนโอ้ยเหยียบกระโดดเคี้ยเลยลูกโอเครีบไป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  แค่กระโดดก็ยังกระโดดไม่ได้เลย แม่เย็ด แม่เย็ดแม่เย็ดเย็ดกูจะหนียังไงเนี่ยตรงนั้นกูจะหนียังไงกูจะหนียังไง ใกล้ชิบหายเลย เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เย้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 เอ้ยเอาเลย เอาแล้วเอาแล้วมึง ฮะโอเค ผมว่าผมคงจะไม่ให้แตกเกมอะไรแบบนี้อีกแล้วนะ เล่นยากเหี้ยเลยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมชื่อ Nopee แล้วผมก็ขอหยุดโมโหลงแค่นี้ พี่เอา